พาคุณผู้ชมไปดูงานบุญงานกุศลนะคะ ที่ทางบริษัทบ้านคู่บุญ ครีเอชั่น ซึ่งเป็นผู้จัดรายการ Talk Today ของเราพร้อมทั้งทีมงานที่น่ารัก รวมทั้งค่ะ รีจูเน่ คอลลาเจน นะคะ ได้เดินทางกันไปเป็นประธานทอดกฐินสามัคคี ที่วัดห้วยติ่งธารทอง อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยค่ะ
บริษัทบ้านคู่บุญครีเอชั่นจำกัดผู้ผลิตรายการ Happy Season ช่อง ห้า และรายการ Talktoday ช่อง Amarin ทีวีช่อง สามสิบสี่ พร้อมกับรีจูเน่คอลลาเจนและคณะสื่อมวลชน เป็นประธานอุปถัมภ์องค์กฐิน ร่วมทอดกฐินณวัดห้วยติ่งธารทองตำบลดงคู่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย ซึ่งภายในงานมีประชาชนทั้งในพื้นที่และใกล้เคียงมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งค่ะโดยวัตถุประสงค์สำคัญของการทอดกฐินในครั้งนี้ คือสมทบทุนในการก่อสร้างศาลาหอสวดมนต์ให้เสร็จสมบูรณ์ เพื่อเป็นที่ประกอบศาสนกิจของพระภิกษุสงฆ์สามเณรและพุทธศาสนิกชน นอกจากนี้ยังมีหลายภาคส่วนที่มาร่วมออกโรงทานด้วย อาทิ ซี พี แรมที่นำขนมจีบซาลาเปาขนมปังมาแจกจ่าย รวมถึงจ่าวิรัตฟู้ดนำน้ำปลาร้าน้ำพริกมาออกโรงทานให้รับประทานฟรีกว่า สามร้อย ชุดทั้งนี้พิธีการถวายผ้ากฐินหรือการทอดกฐินนั้นจัดเป็นสังฆทาน คือถวายแก่พระสงฆ์โดยไม่เจาะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง คณะสงฆ์ในวัดหนึ่งหนึ่งสามารถรับได้ครั้งเดียวในรอบปี มีกำหนดระยะเวลาถวายเพียงหนึ่งเดือน คือตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดไปจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ระยะเวลานี้จะเรียกว่ากฐินกาล คือระยะเวลาทอดกฐินหรือเทศกาลทอดกฐิน ซึ่งเป็นทานที่ถวายได้ภายในเวลาที่มีพระพุทธานุญาตกำหนด จึงมีอานิสงส์เป็นพิเศษในการทอดกฐิน ซึ่งนอกจากจะเป็นวัฒนธรรมประเพณีของคนไทยแล้ว ยังถือว่าเป็นการเสริมสร้างพลังสามัคคีในสังคมอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ